สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ เป็นมื้อต้อนรับผ้าป่าเนาะกับมื้อยอดโซฟายกยอดโซฟา สาวพิมพ์
สบายดีจ้าพี่น้อง
สาวพิมพ์ประเทศประเทศอันลงทานเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดน้ำ น้ำชานมเนาะพี่น้องน้ำชานมไข่มุก เป็น ประกอบส่วนเนาะพี่น้อง ใช้ชานมมันโอ้ผาคืองามแท้ เนี่ยสองตกนะพี่น้อง สับสิกิน นี่คนขาย
ไปไปไปย่างย่างไปลูกไปย่างเดินทางหัวลงวัด
อันนี้คน
บ่บ่มันสิแตกมันสิแตก
แตก ไปไปไปยังยัง
บ่มันสิแตกไปย่างไป
เด้อ ไปเท่าวัน นั่งแล เออมาบริจาคน้ำแพ็คเด้อให้เจ้ามีจบบ่ลงเด้อลูกหลานเด้อ เอาอยู่มั่นพันยืน
มาหอดวัดแล้วพี่น้อง
นอนกับคืนไก่เจ้าพันมีโชค
ฮะเป็นกาเกียมเสียยอดเสาผ้าขึ้น มีข้าวจี่นำเด้อพี่น้อง ข้าวจี่ชานม
หมื่นบาทเออหาหมื่นกี
นะเป็นลองพี่น้อง
แต่นั่งอีก
ลองยอดโซฟา
เออนั่งไก่นั่งชื่อมันไก่คำผู้ที่สองเป็นนั่งดอกแก้วนอกมาบริจาคห้าหมื่นกีบน้อยก็ได้เอาสาธุให้ลูกหลานอยู่ดี
บรรยากาศ
แห้งนอนรับไปได้พันนอนพันได้ได้ยืนตื่น นี่มีงานเต้าเอาบุญ
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศยงยอดโซฟา สูง คือคืนพอสมควร เดี๋ยวต้อนรับผ้าป่าอีกเนาะ
เอาไปแล้วเขาจะมา เดียวลงมาหลายหลายหลาย
นี่ก็คือประชาชนบ้านนาจิกนะพี่น้อง เพิ่นรอยกยอดสภา <laughs> อันนี้เพิ่นมาแต่ยังก็อัตตปื้อบ่ได้พี่น้อง แม่นบ่คุณ <laughs> เออ เออ เออสาพิมพ์มานาซื่อๆ นี่ ยอดสภาพี่น้องพี่น้องนะ ก็มีผ้าป่าน้ำได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อันนี้คือ
นั่นแหละจะจดมาแต่เฮือนนี่มันสบาย
คนคนต่อยอดเนาะคนยอดผู้
สบาย
คนจดชื่อยอดผู้มาบริจาคเนาะพี่น้อง อืม
ไล่เบิ่งบ่ หาหมื่นหมื่น
อืม เนาะ
จดจดแม่
เออพูดพูดพี่น้องยังค้างอยู่ทางนั้น
เสือเจ้าเสือเสือนะเอาไม้ดูเสือนั่นเจ้าเจ้าจะซื้อ ไปเอาแม่เสือเต็งเจ้า
เออพี่น้อง มา
ไปเด้อพี่น้องมาเด้อไปอุปถัมภ์คำสู้เด้อทั้งหกม่วงเด้อเป็นที่มาขี้หกร้อยก้อนเด้อพี่น้อง เออ
บรรยากาศเนาะพี่น้อง
พร้อมน้ำเย็นเด้อพี่น้องเด้อ เออ เออ นางเกียรติทองครอบครัวเพิ่นนี่เขาที่หกร้อยก้อน ที่ไปที่ไปพี่น้องเออ ก็ได้อยากกินอยากหยังเด้อพี่เด้อมาโมมาทาน ทำหย่อนฟันเยินเด้อพี่น้องเด้อให้ร่ำรวยร่ำรวย ตลอดปีใหม่เลยเออ
คนหักมาเนาะพี่น้อง หมูเห็ดเรียกแรกเวลาหักมา
เอาละหนึ่งสองสามสี่ เอาละที่สบายดีบรรดาญาติพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้อง
คือขึ้นพี่น้องคือขึ้น
เจ้าภาพเจ้าเจ้าภาพ ในการจัดงาน
คือขึ้นเลยมัน
เจ้าภาพ ขึ้นสู่หลังพุทธสีมาของพวกเรานะ แต่ในช่วง ตอนเช้าๆแบบนี้ก็อยู่ได้ทำการบรรยากาศการการเตรียมมาเปิดคณะประปาสามัคคี นะ
ยังพอ
เออคณะประปาสามัคคี
ต่อยอดแล้วพี่น้องพอแล้วต่อยอด อ๋อตั้งทอดมาเลย
เจ้า เจ้าเจ้า
คนหลายคนหลาย เออ เบิ่งจะพิมพ์มันเพิ่น ประเทศลงทานนะพี่น้อง
มากันแต่แม่
เป็น
เอามากันอีกนะคะ มาหา
เอาเดี๋ยวในนี้ครับกับบรรยากาศการก้าเกียมต้อนรับคณะประปาสามัคคีที่เดินทางมาจากกทมพี่น้องแล้วก็มีญาติพี่น้องออกตนญาติโยม น่าได้มีน้ำจิตน้ำใจมาอุปโมทนาต่อยอด
จะพิมพ์ประเทศลงทานเนาะพี่น้อง
เออแล้วก็มีทางงานภาคส่วนที่ลงทานเนี่ยเนาะทั้งครอบครัวของ น้องชายเปรมนะแล้วก็น้องเทียมครอบครัว แล้วมีขจีมาลงทานพี่น้องในงานงานยกช่อผ้านะขจีในจำนวนหกร้อยก้อน นะเพื่อมาอันเยี่ยมเลี้ยงใจเย็นนะเตือนใจให้ญาติพี่น้อง
มียังนะจะพิมพ์มีชาไข่มุกเนาะ
เป็นการทำบุญทำกุศลพี่น้อง
ชานมไข่มุกเนาะพี่น้อง ลูกค้าเฮาเพียบ
เอาได้เลยก็มีภาคส่วนเราอุปถัมภ์คำส่วนต่อยอด
เขาจีก็ร้ายได้พี่น้อง ยังน้องไม้มาเป็นภาระมาเลยเนี่ยเบิ้งน้องไม้เนี่ย
ต่อยอดช่อผ้าผ้าป่าสามัคคี
มาไปลูก
แล้วก็มีทั้ง
น้องไอ
ครอบครัวของอาจารย์พงษ์
อันนี้ก็น้องลินดา
วรจักร
คือบูดให้ลูก
เราไปเดินทางมาจากเมืองชนพรปากซองเราเป็นจำนวนเงินอยู่หกแสนห้าสิบ หกแสนห้าหมื่นกีบแล้วก็คิดเป็นเงินบาทแล้วก็หนึ่งพันบาทพี่น้อง
นี่คือข้าวจี้เนาะพี่น้อง
นะ
อ่า
แล้วก็ครอบครัวของแม่นั่งแม่นวลครอบครอบครัวน้องลงลูก
ถ่ายเบิร์ดถ่ายเบิร์ด
เมื่อสุขุสุขคนว่าจะ
นี่เพิ่นได้มาแล้วนี่
นะมาบูชาต่อยอดโซฟาหนึ่ง
ไอ้วันเพิ่น ได้ข้าวจี้แน่
ห้าหมื่น หนึ่งหมื่นเหรอ
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อผ้า เออครอบครัวของทานคำแสน
เนี่ยจะกูนะเออ
อาจารย์บัวพันธ์นะครอบครัวเป็นไงวันเออเป็นจำนวนอยู่ห้าหมื่นกีบ
บรรยากาศ
ครอบครัวจานเลื่อนเจ้ไม้นะบริษัทผลิตน้ำตาลหวานเออ
เขาก็จะอยู่แถวๆนี่แหละพี่น้องถ่ายเบิร์ดมือเบิร์ดเวน
หนึ่งแสนกีบเนาะ
อืม
ครอบครัวนางวันอยู่กทมนี่เนาะ
แม่ใกล้สิเบิร์ดหรอย่างก็ยังอีกเรื่อง
ครอบครัวนางวันเท่าโทษอยู่กทมนี่หนึ่งร้อยบาทตามสอนพวงผลิตน้ำตาลคือกันนะนี่
สับสิกิน
สองหมื่นกีบ ครอบครัวของพ่อใหญ่จู แม่ใหญ่คุณพร้อมด้วยลูกหลานเนาะหนึ่งแสนกีบได้ต่อยอดอุปโมทนาผ่าป่าสามัคคี นะก็จะมายังงานลำอีกผู้ใดผู้นั้นมีสื่อมีเสียงมาเสนอทางอนุกรรมการเอาเด้อ ตอนนี้มีครอบครัวของ อาจารย์พรพร้อมครอบครัวเนาะ
ผู้สาว มาเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง นี่แม่ครัวเนาะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าว เตรียมผ้าป่าเตรียมหับผ้าป่าเนาะพี่น้อง กับข้าวเนาะ นี่ อันนี้เห็นยังนี่ทอดปลาบ่เอ่ย ทอดปลาเนาะ
ทอดปลาเป็นกินเบียร์
<laughs>
บ้านเมืองดี
นี่แม่ครัวกำลังเฮ็ดกิน
ผมแม่นไลฟ์สดถ่ายลง YouTube อืม
ว่าก็เรียกห้วยพ่อยตลอด
<laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศฮะ เอาละ เดี๋ยวเสียบ่ได้เข้ากลุ่ม เห็นยังนี่ เห็นยังเอื้อย
จ้า
อ๋อ
แกงข้าวต้มได้เด้อ
เออ
ตัดเด้อนี่เด้อตัดเด้อนี่เด้อ
ยิ้มยิ้ม ยิ้มงาม ยิ้มแน่ล่ะ เจ้านะเออเออ
ผู้ชายนั่นไปคั่วหมูก็มาจ่ายจ่ายจ่ายไป
มาเลยเข้ามาแล้ว บรรยากาศแม่ครัวนะพี่น้อง
บ่ยากเลย
ผู้สาวพี่น้องผู้สาว ผู้สาวเด็ดขาด
มัฒนะ
เจ้าสิกินเท่าไหร กินมาหมักเชลี
หมูน้อย
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องเผา ใจเย็น แซ่บบ่แซ่บบ่ <laughs> ง่ายหักแต่หักแต่หน่อยสั้น <laughs> โอ้ยหน่อยพี่น้อง
ผ้าเป็นจำนวนเงินอยู่หนึ่งแสนกีบ ครอบครัวนั่งดวง อยู่ทั้งกทม เนาะกำลังปฏิบัติหน้าที่เวียกงานธุรกิจครอบครัวอยู่ทั้งกรุงเทพคุณเป็นจำนวนเงินอยู่
โอ้ คักคักพี่น้องลงทันจะบิม
เท่าไรหัวหน้า
อ
หืนึ่งแสนกีบนะ
ม <laughs>
ครอบครัวพ่อใหญ่วางพ่อใหญ่วางพ่อบ้านเฮาอยู่บ่เออ ชาวบ้านนาจีตลอดฮอดบ้านนาท่านาว่า
ในเจ้าวาดเนาะพี่น้อง <laughs> เจ้าวาดบ้านจิก
นะที่มาร่วมการร่วมงาน
เออด้วย
นะโดยเฉพาะกับแม่งานนะครับป่าป่าสามัคคียกยอดโซฟาขึ้นรับพุทธสีมา
เด้อพี่น้องเด้อ
นะเชิญน้องขาเกียมเด้อ ฮะเอาเชิญเชิญรอบเดือนเด้อ
เอ้ย ยก
ป่าป่าที่มาแล้วเชิญ
มามา มายกเบียร์ในวัดดิ
นะบอกญาติพี่น้อง เออ
อืมอืม โอ
ไปเด้อไป้เด้อ
ย
แจ้งบริจาคต่อยอด ยอดโซฟาขึ้นสู่หลังพุทธสีมานี่
ท็อปปริมาบอก
นอพอออกยิงแท่ง
อยู่ใช่เลย
นอจากวงไทย นอหามือกีบ
อ๋อ
ได้ออกนี้ยอดโซฟาหามือกีบ
เด้อพี่น้องเด้อ
พอออกคำใสแม่ออกวิไลวันนะบริจาคอุปโมทนา
เฮ็ดบุญนำกัน
เนาะ
ฮ้อนบ่อดเอาเด้อ
ป่าป่าสามัคคียกยอดโซฟา เออเป็นจำนวนเงิน
เออ